สดุดีบทที่ 54 ข้าแต่พระเจ้าโดยพระนามของพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอด โดยพระอานุภาพของพระองค์ ขอประทานความเป็นธรรมแก่ข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ของเงียบพระกรรณฟังถ้อยคำจากปากของข้าพระองค์ เพราะคนแปลกหน้าได้ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์ คนไร้ความปราณีมุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์ พวกเขาไม่เห็นพระเจ้าอยู่ในสายตา ดูเถิด พระเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ข้าพเจ้า องค์เจ้านายทรงอยู่บรรดาผู้ค้ำจุนชีวิตของข้าพเจ้า ขอให้ความชั่วร้ายย้อนกลับไปสนองพวกศัตรูของข้าพเจ้า ขอทรงทำลายเขาโดยความซื่อสัตย์ของพระองค์ ข้าพระองค์จะถวายสัตวบูชาแด่พระองค์ด้วยความสมัครใจ ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์จะยกย่องพระนามของพระองค์ เพราะพระนามนั้นประเสริฐ เพราะพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากความทุกข์ยากทั้งสิ้น และดวงตาของข้าพระองค์มองเห็นพวกศัตรูแพ้